กลับมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมวันนี้ ไม่เหนื่อยแต่ง่วงเหรอ ทำไมอ่ะอาจารย์สั่งงานเยอะเหรอ อะไรนะ อืม ฝนตกเหรอ ก็ ระวังด้วยเดี๋ยวไม่สบาย โดนหัวก็ ไปสระผมด้วย เป็นไงวันนี้การบ้านเยอะไหม อืมทำอะไรปะ ทำ ทำการบ้าน ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างอะ มันก็ไม่ยังไงมาก ก็แบบเห็นว่า มีปัญหากับเพื่อน เคลียร์แล้วใช่ไหม เราคุยกันได้เหมือนเดิมหรือเปล่า คุยได้เหมือนเดิม ดีละดีแล้ว คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงพี่เหรอ คิดถึงเหมือนกัน ก็รอหนูกลับมาเนี่ยแหละ วางงานไว้ก่อนก็ได้เนี่ยมากอดกอดกันก่อนมากอดกอดนะ คิดถึง หอมที่ ทำการบ้านได้ไหม อืม ดูด้วยได้ปะ ดูด้วยได้ไหม อืมการบ้านอะไรอ่ะ อืม คณิตศาสตร์หรือเปล่าเดี๋ยว <laughs> ทำไมมีหรือเปล่าก่อน เอาอะแย่ละ ไปดูสิ อ๋อทำเสร็จหมดแล้ว ดูดีๆสิมีวิชาอื่นหรือเปล่า อืม ตอนที่พี่เรียนอยู่พี่ก็ถ้านึกการบ้านไม่ออกพี่ก็จะดูตารางเรียนเหมือนกัน ว่าเออ คาบแรกวิชานี้นะอาจารย์สั่งการบ้านหรือเปล่า คาบสองวิชานี้นะเอออาจารย์สั่งไหม แล้วก็ดูจนครบว่าเออ สั่งหรือเปล่าไม่มีหรือไม่มี แล้วก็ไปทบทวน ของวันก่อนอีกทีงานกลุ่มงานอะไร ว่าเหลือหรือเปล่า เหลือวิทย์งานหนึ่งแต่ว่าครูบอกว่าให้ทำไปเรื่อยๆได้ ส่งเมื่อไหร่ ไม่ได้บอก deadline ส่งปิดเทอมเลยไหมอาจารย์ส่งปิดเทอมเลยไหมอาจารย์ไม่บอกว่าไม่ได้ส่ง deadline เลย <laughs> อาจารย์ง้างมือรอแล้วนะ อืม งั้นไปอาบน้ำไหม ไปอาบน้ำไหม อืม จะเคลียร์อะไรให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำเนาะ อืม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  งั้นก็ ไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนไป เนาะ อืมไว้เจอกัน